สวัสดีครับ FC ทุกท่านกับ PK Audio นะครับวันนี้ สนใจสินค้าตัวไหนนะครับ EQ Pro Eurotech นะครับ 1650 Beta T 1500 NPE 2 ทาง 1500 นะครับ MBA 2250 Behringer นะครับ ของแท้นะครับ 2,500 นะครับผม 1450 MBA สไลด์สั้นนะครับ 1650 Pro Eurotech สไลด์ยาว 2250 นะครับผม K-Tech PA 500 รุ่นหม้อแปลงหนักแน่นนะครับผม 5,500 My NPE HX 2500 ตัวนี้อยู่ที่ 4,500 คาร์ด H นะครับ แรงๆเลยนะครับผม โอเคนะครับผม ท่านไหนสนใจติดต่อได้นะครับ 0884078974 นะครับผม